อุ้ยถ้าสมมติอยู่ค่อนข้างมันเลยเนาะ
นะครับก็สวัสดีครับพี่ทุกคนวันนี้ก็นะที่ บ้านโศกขามป้อมนะครับอำเภอกันทรลักษ์นะครับ ก็วันนี้ก็เดินทางมานะครับ ก็ใช้เวลาที่บ้านก็ประมาณ100 กว่าโลนะฮะเมื่อคืน ก็ฝันดีพอสมควรนะฮะถามหลายคนบอกว่าฝันดีไหมดีฮะเมื่อคืนฝันดี นะครับฝันดีมาดูบรรยากาศนะครับ ก็ชมบรรยากาศไปก่อนนะครับช่วงเช้าๆนะครับ นะฮะไลฟ์สดนะครับผมผ่านช่องนะฮะ YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจนะครับแล้วแต่
โอ้ยไม่ได้ไกลนะครับ
นะครับหลายๆคนก็มารอนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลมันไม่เหมือนกัน นะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นดวงนะครับมาพอดีขี่รถมาเจอโดยบังเอิญนะครับเจอบังเอิญก็ตั้งใจจะมาแต่พอดีมาเสร็จก็ไม่ได้ถามนะฮะชาวบ้านแล้วก็มาจอดที่หน้าวัดพอดีนะครับเมื่อวานที่ผมมานะครับก็มาจอดที่หน้าวัดเอาพอดีเลย นะครับก็บอกว่าพันพักอยู่วัดนี้เลยพอดีเลยแล้วก็เมื่อคืนนะที่อยู่นี่ก็ฝัน นะเขาไม่รู้นะแล้วแต่พี่ทุกคนจะคิดแล้วกันนะครับเพราะว่าผมฝันว่า มีช้างนะครับกึ่งหลับกึ่งตื่นแต่รู้ว่ามีช้างนะครับ ออกจากวัดนี้แห่ออกจากวัดนี้เยอะมากนะฮะซึ่งเป็นช้าง นะครับ เพราะทำไมถึงกึ่งหลับกึ่งตื่นเมื่อคืนนี้มันหนาวนะฮะและฝนก็ตกด้วยนะครับฝนริน นะครับฝนรินเพราะผมไม่ได้นอนในศาลานะครับผมนอน กางเต็นท์นอนข้างรถนะครับเพราะว่าดีเอาชายคาของกุฏิครึ่งหนึ่งครับพอดีฝนตกนะครับ แล้วตอนนี้ก็รอหลวงตานะครับท่านหลวงตาจะเดินลงมาที่นี่นะครับ พอดีท่านฉันอยู่นะครับจริงๆแล้วปกติท่านก็ ฉันข้าวอยู่เมื่อกี้นะฮะ แล้วก็พี่น้องและญาติๆแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาที่ศรัทธาในตัวท่านก็ได้เอาข้าวนะฮะที่ท่านฉันนะฮะในบาตรนะครับก็ไปให้ลูกให้หลานบางคนก็บอกว่า กินแล้วจะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของพี่ๆทุกคนแล้วกัน นะครับ นะครับเพิ่นก็นี่แหละครับจั่งที่เห็นนี่แหละครับ มาแต่เช้าบ่ครับ มาแต่ตี 5เลยแม่นบ่ มาแต่ตี 5เลยอ๋อ สิล่ะครับผมเพราะว่าชาวบ้านก็ตั้งใจเมื่อคืนนี้ก็มาหลายอยู่เดะครับแต่เพิ่นบ่ให้เข้าหา
แม่น
อืม
แต่ว่าอยู่ไกลอยู่ดอกค่ะบ้านอยู่หน้าวัด <laughs> ก็เลยมาตี 5 ทัน
<chuckles> ตี 5 เพิ่นอยู่ไกลนะครับผู้อยู่ไกลก็ต้องมาตั้งแต่ตี 3
คนอยู่ไกลก็ตี 3พุ่นล่ะ
อืม
สุดวัดแล้วบาด
ก็อย่าไปเดินอย่าไปนั่งแต่อย่าไปนั่งลัดทางเพิ่นก็พอ
ย่านอยู่
ก็สิออกไปทางนั้น ขออนุญาต มื้อแลงเพิ่นสิพัก บ้านใดคะ
ฮะ
มื้อแลงกะว่าพักบ้าน
น่าจะแถวน้ำยืนนะครับ ผมก็มาคือกันครับผมถามผมก็บ่รู้ดอกต้องถามผู้เพิ่นนำก้น
เพิ่นให้ จะพ้นไป
บ่าย 3 โมงมา
ครับผมส่วนมากก็บ่าย 3 โมงมาเพิ่นก็บ่ค่อยให้เข้าดอกเพิ่นเมื่อยว่าซั่นนะครับ
ก็แบบนี้ล่ะจังบ่มีคน ลง
นะครับก็บนวัดก็เข้าไปได้อยู่นะครับแต่มันมัวนะครับภาพมันบ่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวผมเก็บภาพไปฝากหลายๆนะครับเดี๋ยวผมจะ เอาไปแคปนะครับแล้วก็สิไปอัดกรอบให้นะครับของขวัญปีใหม่นะครับ FC แล้วกันเนาะ ผู้ใดอยากได้นะครับ
เห็นเข้าไปน้องหิน น้องหินสวนกล้วย
เรื่องอธิษฐาน สกัด เฮ้ยหนังสือรีวิวกับคืน
แต่ว่าคำสั่งประกาศ คำสั่งบ่มีมา บ่ทันมา จนเปิดเทอม
อยู่หม่องเก่าเลยได้ไหมอยู่หม่องเก่าเลย มีสองอย่าง
สองอย่าง
สองบ่ใช่มา
เราไม่
บ่ใช่ไป
ทันได้ไป
บ่ทันได้ไปภารกิจบ่ทันแล้ว
แล้ว
ข่าวบ่เห็นบ่มาแล้วอยู่ใจไป
นะครับ
วันก็ไป
22 คือวันหยัง บ่ได้
วันอาทิตย์วันที่20
บ่
เลือกตั้ง
21วัน
ที่เลือกตั้ง
20เลือกตั้ง
วันอาทิตย์22วันอังคาร
อังคาร
21วันอังคาร
หนัก
วันอังคาร
เปลี่ยน
ยังบ่ได้เปลี่ยนหยังหลายดอกพวกฟังก็อยู่ที่นี่แหละมันจะ
โอ้มันพวก
พวกไปกรีดยางพวกกรีดยาง
มันคือกรีดเก็บกี่อย่างบ่ดี วันอังคาร
เก็บฮอดมันสิเป็นที่ตกเป็นงาน ตัวตน มีความเจ้านี่
เดี๋ยวจังว่าวันจันทร์อังคารพุธ เขาสิประชุมชาวบ้าน ทำความสะอาด บ่ได้ อย่าง แต่ว่าสิเอา ช่วงเปิดเทอม
เดือนทั้งเดือนเนี่ยมันสิเป็น
เดี๋ยวในช่วง
เสาร์ที่5
5 ธันวาบ่ ก่อนวันที่5 ธันวานะ
ก่อน เนื่องในวันที่5 ธันวา
เฮาวันที่
บวกลบก็ได้ครับเพราะบ่ต้องเป็นต้องหาเพราะว่า
เฮาเอาก่อนวันที่4
หาเรื่องก็เพิ่ม หลังก็ได้หกก็ได้เจ็ดก็ได้
4ก็ได้
ก่อนก็ได้หลังก็ได้มื้อนั้นก็ได้แต่ว่ามันสิต่อเนื่องหลายกันเพราะที่หาอยู่อำเภอมี3งาน
4 เอาก่อน บ่
ยามมื้อเช้าตักบาตรแล้วก็มารวมอยู่ที่แล้วก็ไปอันที่รถมา อยู่วัด7 โมงอยู่วัด ที่ดิ 8 โมงอยู่หน้าอำเภอ10 โมงอยู่
5 ธันวาวันที่
บ้านกอกระแซง บ้านกอกระแซง
4นี่มันถือวันศุกร์
มันหยุด
วันหยุด
แต่ว่างานแน่น3หม่อง3หม่อง4หม่องของผม7 โมงอยู่วัดที่ดิ
22 นี่ถือวันอังคารพอดี22
เพราะว่า28ที่ก็20นี่งานลอตเตอรี่ งานศาลเจ้าหลักเมือง
อันนั้น อาคารเมื่อวานเพราะว่าไปสร้างเมื่อวานไปเข้าไปเบิ่ง สร้าง เดิกมั้งผมหนึ่ง ตักบาตร ต่อ ต่อ บ่พัดลมมันเสียบ่ ไปเริ่ม เสียอยู่บ่เสีย มันเป็นสองโตดีไป
แต่เสียก็คือเขาเอา
เนาะ
เสียคนรักเพราะมันเสียใครก็ได้เสียคนรัก
เอาไปสั่นก่อน มันก็บ่แน่ตัว
หมุนเอาอยู่ ตัวพัดลมเป็น ช่วงที่วันอังคาร พี่น้องที่สิบ่มา
เอาไปอยู่ไม่ได้ ที่พอตาย
มันจกกี่อย่าง เก็บยางขาย
วันนี้ 24กับดันโต้งครับ25ที่สมาธิยาวได้วันบ่ได้เลย มันเป็นมือเดียว มันผิดกันนั่นเลยผิดได้เป็นหนึ่ง ผิดเลยว่าผิดเลือกตั้ง แต่ไม่ได้
เลือกตั้ง20วันอาทิตย์
ออกว่ามันก็เป็นสิ่งที่เรานะเป็นนี้ มันช่วงวันที่10ที่เดือนกับที่ต้องมันนู่น วันที่17 17ยาวอย่างนี้ แต่มันก็มีงานเย็นต่อ เป็นไปดอกเนาะเป็นร่วมอยู่ เราช่วงวันที่11ที่12 13
ผมเคยถือเลย ตั้งโจโลอยู่สองคน
หลวงตาบุญชื่น อริยสงฆ์แห่งสยาม
เอาไปนั่งทาง นำลงไปไปนั่งทาง เขาเดินทาง
ฉันเช้า
เขานำบ่ไป
ที่วัดโศกขามป้อม
บ่ต้องย่างนำพระอาจารย์
อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
บ่ได้ออก YouTube ถ่ายเด้อ YouTube เด้อสิย่างนำเพิ่น นี่บ่
ให้ ถ้าอยู่ ถ้าบ่ใส่เกลือคือกันเลย
ตอนนั้น
หลวงตาบุญชื่น อริยสงฆ์แห่งสยาม ธุดงค์เท้าเปล่าไม่รับปัจจัย
ใส่ดอกหลวงตาแล้วยังบ่ใส่ เออหลวงตายังบ่ใส่
เราไปหาอีกเบิ่งเทื่อเขาเจ้า
เกือบเสียบ่
ธุดงค์
เกือบเสียนะ แม่นครับ ครับ แม่น นี่ปีใหม่เลย
ผู้ใดสิได้สองตัวสามตัวก็เอา
เดี๋ยวส่ง
นั่งตัวตรงๆนะครับไม่ต้องก้มนะครับหลวงพ่อ
มาแล้วนะครับพี่ๆทุกคนนะหลวงตามาแล้วนะครับผม ฉันแล้วก็จะเดินทางต่อมุ่งหน้าเส้นอำเภอน้ำยืนนะครับ
นั่งตัวตรงๆไว้เนาะไม่ต้องก้มหลวงพ่อท่านได้ข้อสะดวก ไม่ต้องก้มนะครับ นั่งตัวตรงๆพ่อท่านเคาะ ง่าย ไม่ต้องก้มเนาะ ท่านเคาะไม่สะดวก ไม่ต้องก้มนะครับนั่งตัวตรงๆ นั่งตัวตรงๆเลยครับ นั่งตัวตรงๆเลยครับ ท่านเดี๋ยวได้เคาะให้
ได้ในเรื่องที่ตอน
ไม่ต้องก้มเด้อนั่งตัวตรงๆ
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้ม นั่งตัวตรงเลยครับไม่ต้องก้มนะครับ นั่งตัวตรงเลยครับไม่ต้องก้ม
ขึ้นมาลูกยกขึ้นมา ถ่ายได้
ไม่ต้องก้ม
ให้นั่งน้ำเนี่ยครับให้นั่ง
ดีๆเขาว่าหนี
ให้เขามานี่
ไอเบนไม่อยู่ฟังผมเอง
อย่ารถ
เอากลัวรถ
มาแล้วต้องได้โชคกลับไปครับ นะฮะน่าจะเป็นเหมือนที่ผมฝันก็ได้นะครับเพราะดี เดินออกเส้นนี้นะครับเดินออกเส้นนี้แล้วก็ นะครับเหมือนว่าช้างนะฮะเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็พิจารณากันเอา
ซอยย่ากับสิย่างน้ำไปส่งหอดรถ
โอเคนะครับพี่ทุกคนนะฮะ เดี๋ยวไปเจอกันบ้านหน้านะครับ <coughs> เดี๋ยวเก็บคลิปสักหน่อยนะฮะเดี๋ยวกลับแล้วครับพี่
แอบมือความสะดวก
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมกลับแล้วบ่ยาย
จ้า
ดีใจแล้วแม่นบ่
จ้าดีใจอยู่
ดีใจแล้วแม่นบ่
จ้า
อ๋อครับครับ
โชคดีไม่ใส่เด้อ
จ้าสวัสดีครับผม
โบยายนะทีละสามโต
สามโต๊ะกับ109บ้านเลขที่วัด ผมโปรดแล้วซื้อเอาโลดผมฝันดีเมื่อคืน
109
บ้านเลขที่วัดแม่นครับ
109บ่คะ
แม่นบ้านเลขที่วัดนี่109นะครับพี่ทุกคนนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้นะฮะบ้านเลขที่วัดนะครับ109นะครับผม บ้านเลขที่วัด109อีกอย่างหนึ่งเมื่อคืนผมฝันนะฮะฝันเห็นช้างที่วัดนี่เยอะมากนะครับ ฝันเห็นช้างที่วัดนี่เยอะมากแล้วบอกไว้ก่อนนะฮะจะ ซื้อไม่ซื้อก็ไม่ได้ว่ากันนะครับผมก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ นะฮะ109นะครับเป็นแนวทางสำหรับพี่ๆทุกคนเนาะ คนไหนชอบก็ซื้อคนไหนไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าเมื่อคืนนี้ผมนอนที่กุฏิหลวงพี่นะครับแต่ผมไม่ได้นอนนะครับผมนอนข้างนอกนะครับกางเต็นท์นอนด้านนอกรถแล้วก็ นะฮะแล้วก็ฝนริน ครึ่งหลับครึ่งตื่นนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่า แน่ 9ไม่มานานแล้วนะฮะไม่แน่งวดนี้นะฮะอย่างที่บอกฮะแล้ว910109นี่ผมบอกตรงๆแล้วมันตรงกับเลขแม่นาคแล้วผมคิดไว้ว่าผมจะซื้อตัวนี้ด้วยนะ3ตัวด้วยนะ109สบายดี
สวัสดีครับ
<laughs> ครับผมวันนี้รถผมจอดอยู่ครับ ไปหากินกาแฟก่อนครับพี่สุคนเนาะเพราะว่าตังค์หมดแล้วครับต้องเข้าเมืองนะครับ นะครับก็อย่าลืมนะฮะบ้านเลขที่วัดนะครับ109อย่าลืมซื้อได้ย่าย อันลูกฝันดีครับลูกฝันผมลูกนอนอยู่นู่นนะ แมนครับ109แล้วผมฝันว่าช้างเต็มวัดเลยไง ผมก็เลยน่าจะเป็นบ้านเลขที่วัดแล้วถ้าจะมา109ครับ910 109นะครับ นะก็แบ่งบุญกันไปนะเผื่อมีโชคยายก็จะได้มีตังค์ทำบุญ นะฮะยายก็จะได้มีตังค์ทำบุญเราก็จะได้มีโชคกัน เนาะพี่ๆทุกคนก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะ เนี่ยนอนตรงนี้นะครับตรงนี้เลยนะฮะไม่นอนใกล้เพื่อนด้วยนะฮะไม่นอนที่ศาลาใหญ่นู่นนะฮะตรงนี้ไม่มีใครนะครับก็นอนนี่นะครับพี่ๆทุกคน แล้วก็นี่ฮะตรงที่ผมนอนนะครับเมื่อคืนนอนนี่ <laughs> นี่ฮะนอนตรงนี้นะครับไม่ได้นอนข้างในนะครับนอนตรงนี้นะเพราะอากาศมันร้อนนะฮะนอนใต้ชายคานี้ทีนี้พอดีเนี่ยใต้ชายคาพอดีฝนตกนะฮะต้องย้ายนะครับก็เลยเข้าไปในรถ นะครับพอดีไปนอนในรถแล้วตื่นรู้สึกว่าตัวเองแล้วก็ฝันนะฝัน ว่ามีช้างนะฮะ แถวนี้นะฮะบริเวณนี้เต็มหมดเลยครับเนี่ยเดินตรงที่ผมเดินตามท่านพระอาจารย์ไปนะครับหลวงตาไปเดินนั้นแล้วทีนี้ช้างมันก็ตื่นวิ่งตื่นไปหมดเลยครับตื่นวิ่งแข่งกัน นะครับ มีเยอะนะฮะเหมือนเขามาการมีการแห่ช้างชุดสวยมากครับเราก็จนตกใจเอ๊ะเขามีแห่ช้างอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอความฝันในความฝันนะครับ มีแห่ช้างอยู่ตรงนี้ด้วยเหรอพอดีก็รู้สึกตื่นขึ้นมาพอดีประมาณเขาเข้าวัดกันหมดแล้วครับแต่ว่าผม <laughs> ตื่นพอท่านครับนอนเป่าเท่ๆนะครับแต่ว่าก็ได้เอาแนวไปใส่บาตรอยู่ครับผมแต่ว่า ผมก็บ่ได้ใส่หยังหลายนะครับผมเพราะว่าผมก็ใส่ตามกำลังศรัทธา นะครับตามกำลังศรัทธาตัวเองนะถ้าใส่เยอะก็ตัวเองก็ต้องเดินทางนะครับก็ตามกำลังศรัทธาอย่างที่ผมบอกนะครับทำบุญทำตามกำลังศรัทธานะครับอย่าทำเกินกำลังตัวเองนะครับผม นะฮะและทะเบียนรถนะครับ แล้วตรงกับเลขดังอีกต่างหากครับ5889เลขดัง5885 8998โมเน่ได้ครับทะเบียนรถผมนี่งานอาจจะไม่เฮ่ครับส่วนตัวนะครับใครชอบก็ซื้อแต่ผมบอกไว้ก่อนละ89นะผมบอกตั้งแต่ แรกๆแล้วนะครับ ก็คือก็ประมาณนั้นนะฮะแล้วแต่พี่จะไปตีกันเอาเองเนาะในเมื่อผมฝันอย่างนั้นผมก็บอกอย่างนั้นนะครับ ผมฝันอย่างนั้นผมก็เลยบอกอย่างนั้น นะครับ ผมฝันอย่างนั้นผมก็เลยบอกอย่างนั้นเนาะ อีกอย่างที่เดินทางมาเมื่อวานนะครับพี่ทุกคนเดินทาง มาจอดที่หน้าวัดถามคนเลย ก็ไม่รู้ว่าพระท่านพักอยู่นี่นะฮะแต่ผมก็มาบังเอิญพูดง่ายๆคือ จะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ครับจะเป็นเรื่องที่แปลกๆก็ได้นะฮะพอขี่รถเลี้ยวขาเลี้ยวเข้ามาก็มาจอดปุ๊บถามคนก็บอกว่านี่ไงพักอยู่ที่นี่แหละวัดนี้แหละนะฮะโดยที่ นะครับผม อ๋อภาพไม่ชัดใช่ครับสัญญาณช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะเพราะเป็นภูเขานะเป็นป่าเป็นภูเขา นะครับไม่ว่าจะเป็น <coughs> ทางด้านทหารตำรวจ ราชการข้าราชการชาวบ้านนะพ่อค้าประชาชนก็มากันเยอะนะครับผมก็ประมาณนั้นนะครับพี่ทุกคนภาพบรรยากาศนะฮะยังไงเดี๋ยววันนี้ก็บ่ายๆน่าจะมีเลขประมูลมาให้นะครับเลขประมูล นะครับบ่ายๆน่าจะมีเลขประมูลเข้ามา โอเคนะครับพี่ทุกคนได้เจอกันเดี๋ยวไปหากินกาแฟครับเดี๋ยวไปเจอกันอีกสักรอบสองรอบเดี๋ยวค่อยกลับนะครับผม